พี่ยาเขาเนี่ยร้านพี่เอก นี่เด็กน้อยมาแล้วจ้าชิมหมูแผ่นกรอบของอีกอย่างที่ดังของพี่ญาคนรุมนะร้านนี้ก็เป็นร้านบังเพื่อน บุญชมข้าวเหนียวมะม่วงนะ โคตรอร่อยนี่บังหายแล้วสบายแล้วมาช่วยกันทำงานหากินแล้วเพื่อนนะอ๋อนี่อยู่ไหนมีไอศกรีมเหรอครับ โอ้ดีมากเลยดีมากเลย อ๋อจ้าเพื่อนร้านนี้ เค้กกับบังใบผลราชบุรีนะ ก็อร่อยนี่แล้วช่องก็อร่อยเพื่อน น้องป่องพร้อมทานเพื่อน50 บาท เรนโบว์ขนมปังลาวานเพื่อน10 บาท10 บาทมีช็อกโกแลตมีใบเตยแยกพระสมุทรเจดีย์ ปลาทูปลาทูปลาทูจ้าปลาทู นี่ครับตัวใหญ่ๆฟันขโมงเพื่อน ฉุยฟันฉุยเลยนี่ฟันฉุยเลย มาซื้อก็ช่วยเขาตลอดมาซื้อทุเรียนช่วยเขาปอกทุเรียน มาซื้อทอดมันช่วยเขาทอดมัน
ซื้อทอดมันก็ช่วยทอดมัน
สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องชาวชาว Channel ครับผมวันนี้เราอยู่นะฮะ หน้าโกดังพี่ญาคนรุมนะครับตอนนี้ตลาดพัฒนาไปเรื่อยๆปรับปรุงตลอดเวลาแล้วเริ่มพ้นหน้าฝนแล้วนะไปดูฮะไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุยไปเลย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ น้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา Channel
ดีนะโอเค
เข้ากัน คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
เออ
ชาวชาว
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จาก trader พาแดก
trader สายแดก
จาก trader สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มา Channel
แล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดังแน่นอน
พูดสิคะ
เนี่ยหมอนทองของเจมส์เพื่อนได้มีแค่สามสี่หลัว แกะก็ไม่ทันเหมือนกัน
เอา
เสื้อซุ่มเลย เดี๋ยวแกะแพ็ค ตอนนี้เป็นทุเรียนแช่แข็งก็มีนะเพื่อน โอ้ของหมดเพื่อน เพื่อนแช่แข็งของหมด อันนี้เป็นทุเรียนแช่แข็งแต่ช่วงนี้ของหมดนะเนี่ยแล้วก็มีแช่แข็งอยู่นี้ แต่วันนี้ของหมดนะ แปลว่าขายดีเพื่อน ร้านกาแฟพี่ญาคนรุมนะจะดอยแม่สลองเพื่อน หมูยออุบลจ้าหมูยออุบล ได้โอท็อปมานะจ้าเนี่ยเห็นป่ะ นี่ชิมฟรีนะ ย้อนแสงหน่อยเพื่อน นี่ ขนมไข่ตายายเพื่อน ขนมไข่ตายายกลับมาแล้วเนี่ย หายพักนี้ตอนนั้นยังไม่ได้โอท็อปนะ ตอนนี้แกกลับมาแล้วขนมไข่ตายายเพื่อน นี่ ขนมไข่ตายายโอ้ย้อนแสงเพื่อน ขนมไข่ตายายขายดีมากขนมไข่ตายาย ได้โอท็อปมาแล้วจ้า20 บาทเพื่อน อร่อยคุ้มค่า มะม่วงยำ300-400หอยดองก็มี ดอกเกลือ นี่เมนูหลักของพี่ยาเขาเลยนะตัวเรือธงเลยนะนี่คือ น้ำลำไย แก้วละ20 บาท เป็นตัวเรือธงเลยใส่ไปกันไม่ยั้งเหมือนกันพี่ยาไว้ใส่พี่ยาใส่ให้เต็มที่เลย นี่ตักเพลิน เดี๋ยวเข้ามาลูกค้าเยอะไม่ต้องกลัวหรอก เนี่ยเพื่อนตลาดใหม่พี่ญาคนรุมนะเนี่ย เริ่มปรับปรุงเริ่มทำขึ้นมาเรื่อยๆใหม่แล้วนะ นี่ ลูกชิ้นนึ่ง นี่จอปู225 บาทกล่องละ100 บาทเพื่อน ขายได้วันละเป็นพันลูกเหมือนกันนะทำไปเล่นไป นี่ร้านต้องเป็นเอก พี่เอกของพี่ยาเขาเนี่ยร้านพี่เอก นี่เด็กน้อยมาแล้วจ้าชิมฟรีจ้าชิมฟรี
ของพี่ยาเองเหรอ ของพี่ยาค่ะพี่
อ่ะลุงให้เอาไหมหนูตัวเล็ก
ขอบคุณค่ะก่อน
เอาไหม
จ้าสวยก่อนขอบคุณค่ะ
เป็นสาวๆนะ เป็นนางฟ้านะ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่เพื่อน หมูแผ่นกรอบของอีกอย่างที่ดังของพี่ญาคนรุมนะ
จ้า
นะครับ signature เขามีไก่ทอด10 บาทน้ำลำไยหมูแผ่นกรอบเพื่อนๆที่เป็นของหลักของเขานะ
หมูแผ่นชิมได้นะจ๊ะ
แล้วก็แคบหมู
ขีดละ 35 3 ขีด 100เลยจ้า
เม็ดมะม่วง นี่ ร้านนี้ก็เป็นร้านบังเพื่อน บุญชมข้าวเหนียวมะม่วงนะ โคตรอร่อยนี่บังหายแล้วสบายแล้วมาช่วยกันทำงานหากินแล้วเพื่อน นี่ข้าวเหนียวมะม่วงเขามีชุดเล็กครึ่งโล80โลละ140เพื่อน นี่โอ้มีสตรอเบอรี่ด้วยเป็นไงเรา
สตรอเบอรี่อะโวคาโดค่ะ
ทำสวยมีสตรอเบอรี่อะโวคาโด
รองรับ
มีทุเรียน
ไอศครีมนะคะอีกหน่อยจะมีไอศครีมนะคะค่ะ
อ๋อรอไอศครีมมานะอ๋อนี่อยู่ไหนมีไอศครีมเหรอครับ
ค่ะ
โอ้ดีมากเลยดีมากเลย
แต่รอไอศครีมก่อนนะคะ <laughs> รอพี่ยาชิมก่อนค่ะ
อ๋อจ้ะ รอให้พี่ยาชิมก่อนนะเพื่อน
ค่ะ
เชิญครับเชิญครับ นี่มีหลายอย่างนี่มีให้เลือกหลากหลายดีเนาะ
เป็นน้ำกะทิสดนะคะพี่เป็นสูตรกะทิสด ค่ะ
นั่งที่ตนเพื่อน
ค่ะเป็นแยกแยกให้ค่ะ40ค่ะ
นี่ร้านนี้ร้านดังล่าสุดกำลังกระแสมาแรงมากเพื่อนร้านนี้ เค้กกับปังใบฝนราชบุรีนะ ชื่อใหม่ก็คือเค้กหน้าทะลักเพื่อนๆนี่ ดู มีหลายตัว มีลูกตาลมีเนี่ย โอริโอมีช็อกโกแลตชิพมีสตรอเบอรี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
กล้วยหอมช็อกโกแลตกล้วยหอม
ช็อกโกแลตกล้วยหอมอ๋อนี่ลิ้นจี่เพื่อน อันนี้ก็อร่อยอันนี้แล้วช่องก็อร่อยเพื่อน แต่ของชอบเราหมดแล้วแน่นอน เบอร์ดังสุดคือ coffee cake ใช่ไหม ซึ่งมาช้าอดแน่นอน ใครมาช้าอดแน่นอนเนี่ยเพื่อน
10 บาทเลยครับ
เพื่อน ร้านขายดีอีกร้านหนึ่งของร้านพิยานะขายหมดเร็วมากร้านนี้ ถ้วยใหญ่ไส้ทะลัก เป็น พี่ยา confirm ไปนะว่าร้านนี้คือ ถ้วยใหญ่แล้วเค้กก็หน้าทะลักหน้าเยอะคุ้มค่ามากหนักอึ้งก็ยกมายก มาจากราชบุรีเพื่อน น้องกระป๋องพร้อมทานเพื่อน50 บาท กระป๋องละ50 บาท30เพื่อน นี่ เรนโบว์ขนมปังลาวาเพื่อน10 บาท10 บาทมีช็อกโกแลตมีใบเตยมีชาไทยมีเผือก นมฮอกไกโด นี่ลูกค้ารุมเหมือนกันร้านนี้10 บาทคุ้มค่ามาก น้ำส้มมีอีกร้านหนึ่งน้ำส้ม KN คือคุณหนิงเพื่อนๆ อยู่แถวเส้นแยกพระสมุทรเจดีย์ นี่ปลาทู ปลาทูปลาทูปลาทูจ้าปลาทู
เพื่อนประตูค่ะ
นี่ครับตัวใหญ่ๆ พ่อแม่ปลาทูพี่ยาชอบพ่อแม่ปลาทู
พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ใหญ่มากๆนี่
จ้านึ่งเองจ้ะไม่เค็มค่ะ
พี่บอกนึ่งเองก็ไม่เค็มครับเพื่อน
จ้า
นี่ร้านนี้เป็นร้านที่พี่ยาชอบ
เพลินประตูจ้ะ
ร้านเพลินปลาทู นี่เพื่อน ที่มาอยู่บนตลาดใหม่เนี่ยโทรสั่งเขาจะเบอร์นี้เลยนะเนี่ย ซื้อเยอะโทรสั่งได้เลย
ขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ
อ๋ออยู่ข้างบนแล้วครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่ซาลาเปาเจ๊แหม่มเพื่อน
อันนี้ก็มาซื้อกันใหม่
โอ้ฟูฟ่องเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ร้อนๆเห็นร้อนๆเห็น
ร้อนๆควันขโมงเพื่อน
อันนี้ร้อนจริง
ฉุย ควันฉุยเลยนี่ควันฉุยเลย
อันนี้ร้อนจริงไม่ตกตา
เนี่ยมีไส้ ฮ่องเต้
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเพื่อนโอ้โห
พี่คะเชิญจากแม่
60 บาทค่ะ60 บาทค่ะ
ลูกละ20 บาทเพื่อนลูกใหญ่ๆนะลูกเดียวก็จุกแล้วเพื่อนอิ่มตึกแหละ อ่ะสวัสดีจ้า
มาซื้อทอดมันเขา
อ๋อเธอทำมัน
แต่ว่าไม่ทันก็เลย
มาซื้อก็ช่วยเขาตลอดมาซื้อทุเรียนช่วยเขาปอกทุเรียน มาซื้อทอดมันช่วยเขาทอดมัน